แอมแอมสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Pixel ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ในเชิงตัวของ Ronin Wallet วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูกิจกรรมปลูกมะนาวชายหาดกันนะเพื่อนๆนะตัวของกิจกรรมปลูกมะนาวนะครับมีให้เราทำ3อย่างเลยนะครับอย่างแรกนะครับก็ปลูกมะนาวเอาผลมะนาวนะอย่างที่2นะครับก็เอาไปทำตัวของน้ำมะนาวเพื่อกินเพิ่ม energy อย่างที่3ส่งในเรื่องของตัว quest ฮาร์ดี้นะครับจะได้ตัวของแว่นตานะก็ทั้งหมด3ส่วนนี้ผมจะอธิบายเป็นหัวข้อไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือเพื่อนๆที่เคยเล่นมาแล้วเพื่อนๆจะคุ้นเคยชายหาดดีนะครับแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเพื่อนๆอยู่กลางเมืองนะครับเดินลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับเพื่อนๆจะมาในตัวของชายหาดตรงทะเลนะครับตอนแรกนะครับ patch ก่อนหน้านั้นมันยังไม่มีแปลงปลูกนะครับตัวของกิจกรรมเนี่ยมันมีทั้งหมด24ชั่วโมงนะครับมันมีตั้งแต่5ทุ่มวันที่20แล้วนะครับแต่ผมมีปัญหาในเรื่องของตัวคลิปนะครับที่เสียงมันไม่มีเสียงนะครับก็เลยต้องทำใหม่นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่เพื่อนๆสามารถปลูกมะนาวฟาร์ม coin ได้นะครับกิจกรรมนี้นะครับมีทั้งฟาร์ม coin นะครับมีทั้งในเรื่องของการฟาร์ม Energy นะครับฟาร์ม Energy ก็คือเราเอาไป craft Energy แล้วเอามากินนะครับเพื่อไปต่อยอดของต่างๆที่เอาไว้ครับส่งในเรื่องของตัวออเดอร์เอาไว้ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็โอเคนะครับอย่างแรกโอเคเราไปปลูกมะนาวกันก่อนก็ตัวของมะนาวเนี่ยผมปลูกไม่ได้ fix เวลานะปลูกบ้างไม่ปลูกบ้างเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าตัวของบ้านของผมเนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับแต่ใครที่แบบจับเวลาได้ดีก็มาปลูกนะ1ชั่วโมงเราจะปลูกได้ทั้งหมด60 ครั้ง6 ครั้งนะครับเพื่อนๆก็6ครั้งของเราเนี่ยนะครับจะได้ตัวของผลผลิตนะครับอยู่ที่47คูณ6นะครับอยู่ที่282นะครับก็เราจะขายอยู่ในราคาที่155นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้นะครับอยู่ที่ 43,000นะครับต้นทุนของเราก็3,000 ก็ได้นะครับคำนวณจาก energy ที่เราเสียนะก็จะกำไร 40,000 ก็ถือว่าต่อชั่วโมงนี้ไม่ธรรมดานะครับในการฟาร์ม coin ตอนกิจกรรมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปแหละนะครับถ้าเพื่อนๆโฟกัสฟาร์ม coin ก็ไม่ต้องไป craft ไวน์นะไม่ต้องไป craft น้ำมะนาวนะครับการ craft น้ำมะนาวเนี่ย เราจะ craft ทั้งหมด6นะครับ6แก้วนะครับเพื่อให้ตัวของฮาร์ดี้กินนะครับไฮดี้กินเนี่ยก็เราจะได้ตัวของแว่นตาเขียวมาเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเพื่อนๆที่ใส่แว่นตาสีเขียวเดี๋ยวไอ้ตรงหัวข้อที่3เนี่ยผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับตัวของ quest นี้ผมรับ quest มาแล้วนะแต่ถ้าใครยังไม่รับ quest ก็กดคุยก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวหัวข้อ1เราปลูกมะนาวกันก่อนนะครับมะนาวซื้อทีละ47นะครับจะดีมากเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกยาวๆนะครับ100นาทีก็ซื้อทั้งหมด470ลูกได้นะครับ ในเรื่องของการดองมะนาวเนี่ยนะครับไม่สามารถดอง seed ได้นะแต่สามารถดองตัวของผลมะนาวได้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีพอสมควรนะเพราะว่าบางคนอ่ะ patch ก่อนหน้านั้นเราเจอมะนาวนี้เราจะหงุดหงิดมากใช่ปะแต่พอมา patch นี้เราอ่ะมีมะนาวแล้วแต่เราไม่สามารถทำอะไรมันได้ครับเพื่อนๆรู้สึกว่าเสียใจอยู่นะครับอ่ะอันนี้คือเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมอ่ะ จะจัดในเรื่องของตัว timing ในการซื้อไอเทมที่ผิดมากเฮ้ย อีรับตอนแรกไม่มาไม่มีนะ อีรับนี่คือกล้องวงจรปิดหรือเปล่าวะ <laughs> ตอนแรกไม่มีนะเมื่อวานนะครับเอาอีรับมาใส่เฉยนะโอเคซื้อ47นะครับก็เราจะไปปลูกกันเลยนะครับ ไม่หน่วงอะนะ แบบ บางทีมันหน่วงๆอยู่นะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้หน่วงมากเลยนะ ไม่รู้หน่วงอะไรไม่รู้เรื่องหนา <laughs> โอเคนะครับ นี่ไงเจอแล้วนะครับ <laughs> เป็นมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ปะซื้อมา47ปลูกได้46เพราะว่าแปลงมัน47พอดีเป๊ะนะครับเราต้องดูดีๆนะคนมันก็ชอบยืนบังนะครับไม่รู้เป็นอะไร นึกว่าเป็นคนอินเดียชอบบังจริงๆให้ตายเถอะเพื่อนๆโอเคเราปลูกไปเลยนะครับตรงนี้ก็รอ10นาทีนะครับแล้วก็เพื่อนๆการรดน้ำผมลืมบอกนะครับเราต้องตั้งใจรดดีๆนะเราคลิกซ้ำไม่ได้นะครับ energy ไหลนะครับรดซ้ำ energy ไหลนะ เนี่ยครับเซิร์ฟหน่วงๆเนี่ยอันตรายมากในการลด เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู energy ลดนะครับนี่เห็นไหม 0.5 นะครับอย่าไปกดแบบเพลินเลยแบบเราแบบโอ้โหกดไหลยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็ตรงนี้เราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อที่2ก็เอาไปครับเป็นน้ำมะนาวกันนะครับก็ตรงนี้ผมได้เตรียมตัวของเรมอนไว้แล้วนะครับก็สบายใจหายห่วงได้ น้ำมะนาวนะครับ เราก็จะได้มานี่แก้วนึงนะครับแล้วว่าจริงๆอ่ะมันเพิ่มไปตัวของอันนี้มาด้วยนะครับ มะนาวนะครับมะนาวบวกกับตัวของป๊อปนะอันนี้เราทำได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็เพื่อนๆครับอันนี้นะครับเพื่อส่งตัวของ quest ไฮดี้นะแต่ถ้าใครที่แบบอยากจะลองของก็อันนี้ก็ได้นะครับได้ energy เพิ่มเพื่อนๆจะสังเกตตัวของ XP อ่ะเดี๋ยวผมขอ craft อันนี้แล้วกัน เห็นมันเป็นของใหม่ดีน่ากินดีนะครับโอเคทีนี้นะครับตัวของ quest ตัวไฮดี้เนี่ยเรากดคุยนะครับเพื่อนๆจะได้ quest มานะครับในการส่งตัวของเลมอนทั้งหมด6แก้วนะครับเราจะไม่ได้คืนนะเพื่อนๆเราจะเสียไป6แก้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้เลย นะครับก็ซื้อมาอีก5แก้วแล้วก็เราจะกลับมาในแผนที่นี้เรากด warp กลับไปที่เมืองเลยก็ได้นะอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะไปในตัวของตลาดนะครับตรงนี้ตลาดก็อัปเดตใหม่นะถือว่าดีมากนะครับจะมีซื้อกับขายตรงนี้นะเพื่อนๆ <laughs> เป็นซุ้มเลยนะครับก็ดีอ่ะนะครับปรับเปลี่ยนไปหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราซื้อตัวของ เรมอนก่อนนะครับ เรมอนมันชื่อว่าอะไรนะครับโอเค นี่นะครับตัวของนี้นะก็ทั้งหมด5แก้วนะครับอุ้ยราคาแพงอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถ craft มาขายได้ไหมเรามาดูกันว่าเลมอนมันได้กำไรไม่ได้กำไรนะครับไม่ได้กำไรนะเพื่อนๆอย่าไป craft นะครับให้ซื้อเลยทั้งหมดเราซื้อมา5 32,000นะครับ quest นี้จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเพื่อนๆกลัวเปลือง coin นะครับก็อย่ามาทำนะ6แก้วอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้แว่นตาสีเขียวนะครับเพื่อเป็น limited นะครับเพราะ quest นี้ นานๆทีจะมีทีนะครับก็สามารถ ซื้อได้นะครับนี่นะเราก็จะได้ทั้งหมด 6 อันนะครับตอนนี้เซิร์ฟหน่วงนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับเราซื้อเสร็จแล้วมันยังขึ้น 1 อยู่ใช่ปะแล้วมันค่อยขึ้นมา 6 นะครับหน่วงจัดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปชายหาดกันนะครับเรามาชายหาดกันแล้วเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเลยก็เดินมาหาตัวของไฮดี้นะครับ ไฮดี้เราเอาน้ำมาให้เธอแล้วนะนี่ได้แว่นตาเขียวนะครับ แว่นตาเขียวนะครับเราต้องเอาแว่นตาเขียวไปใส่ที่บ้านเราก่อนใส่ตู้ที่บ้านนะครับมันถึงจะใส่แว่นตาได้นะทุกคนนะก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปบ้านผมไม่แน่ใจว่าตัว NFT มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวของ MySpace ก่อน ก็โอเคนะครับตอนนี้คือแบบโหทำคลิปยากมากเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวบอกเพื่อนๆหน่อยรอตรงหน้าจอดำนี้นานมากนะครับถ้าใครดูอยู่ก็คือผมตัดหลายช็อตมากเลยนะ เนี่ยมันจะรอแบบนี้นานนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่บ้านกันเลยนะครับ เราเข้ามาในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่านะครับเอาแว่นตามาใส่ที่ตู้นะครับตรงนี้จะเป็นในหมวดของแฟชั่นนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน NFT ให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะครับว่ามัน จะดีขึ้นไหมเดี๋ยวดูแว่นตานี่ไงแว่นตาเขียวนะครับเนี่ยมันจะมีแว่นตาเขียวเข้ามานะครับตัวของเรามันไม่ได้นะมันต้องใช้ NFT ของตัวเกมเองนะครับอยากใครอยากเป็นตัวไหนก็ลองเลือกเลยนะครับอยากเป็นชาวเหมืองแต่เนื่องจากตัว NFT ของ Pixel มันตัวใหญ่เพื่อนๆนะครับมันต้องผมอาจจะต้องวางแผงผังการเดินใหม่นะครับแต่ตัวนี้มันเล็กไงมันมุดได้ดีนะครับมันพื้นที่มันจะใช้แบบ ได้คล่องมากนะครับแล้วก็พื้นที่ได้เยอะในการวางกล่องเนี่ยอย่างช่องนี้ผมก็เข้าไปได้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปก็ได้นะ เข้าไม่ได้นี่หว่า เข้าตรงช่องนี้ได้ช่องนี้เข้าไม่ได้นะครับจริงๆเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็สามารถกดได้นะก็อันนี้ก็เป็นแนวการออกแบบนะครับในเรื่องของการหยิบของประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Quest Lemon นะครับเพื่อนๆหรือว่า กิจกรรมปลูกมะนาวบนชายหาดนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็สามารถไปปลูกกันได้นะครับสุดท้ายนะครับสรุปแล้วนะครับก็คือการฟาร์ม coin นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ละกันตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นอยู่ที่ 43710 นะครับต้นทุนของเราคือ5 coin ในการซื้อนะครับก็คือ47นะครับเราจะซื้อทั้งหมด470นะคูณนะครับ5นะครับต้นทุนคือ 2,300 ก็ตีเป็น 3,000 ก็ได้นะครับจะมีในเรื่องของต้นทุน Energy ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะก็สำหรับใครนะครับที่เล่น Pixel อยู่หรือใครที่แบบกำลังที่จะศึกษาเกมนี้นะครับแล้วก็ ไม่มีเพื่อนไม่มี community นะครับเพื่อนๆก็สามารถมา enjoy ใน Discord ได้นะครับ Discord นี้จะ เฉพาะคนที่เป็น member นะครับ member เดือนละ20 บาทนะแต่ถ้าใครไม่ได้เป็นนะครับแบบว่า20 บาทไม่สามารถสมัครได้เพื่อนๆก็สามารถมาคุยใน live stream ก็ได้นะครับก็ตัวของ Discord เป็น community สำหรับตัวของเกม NFT เลยนะครับก็ตามนี้โอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ไปลุยกันนะครับฟาร์ม coin กันให้เยอะๆสนุกกับตัวเกมนะครับแล้วก็มา reorder นะครับ <laughs> มาชดใช้ในการ reorder ซะเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า